สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู What's in my bag กับ Prim กันนะคะ ตอนนี้ Prim ก็เป็นนางแบบ แล้วก็เป็น photographer ด้วย วันนี้นะคะ Prim ก็เอากระเป๋าของ Prim มา เรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกคือมียาดมไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าชอบเอามาติดตัวไว้ แล้วก็จะมีแปรงนี่ ก็จะซื้อจาก Sephora นะคะ แล้วก็ Tinted Moisturizer ของ Laura Mercier นะคะ อันนี้ Lip Gloss ของ Chanel แล้วก็เป็นแป้งฝุ่นของ Laura Mercier แบบไม่มี tint นะคะ เผื่อหน้ามันอะไรอย่างนี้ Eyeshadow ของ MAC Bronzer ของ Anastasia Beverly Hills นะคะ Hourglass เป็นเหมือน bronzer เหมือนกันแต่เป็นเนื้อครีม แล้วก็มี blush กับ highlighter ด้วย แล้วก็ mascara ของ Maybelline ลิปสติก 2 อันของ Chanel ที่พิมชอบใช้ อันนี้ Yves Saint Laurent Concealer ที่พิมชอบใช้นะคะ แล้วก็อันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือที่ดัดขนตา โอเค จริงๆแล้วพิมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเยอะขนาดนั้น เพราะว่าตัวเองทำงานเป็นนางแบบเยอะ รู้สึกว่าพอแต่งหน้าเยอะแล้วมันผิวหน้ามันรู้สึกอุดตันนะคะก็เลยชอบแต่งหน้ามินิมอลแต่วันนี้พิมก็จะมาโชว์ให้ดูนะคะว่าตอนที่ออกอีเวนต์หรือไปกินข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ยพิมจะแต่งหน้ายังไง อย่างแรกเลยหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้พิมใช้เซรั่มของ Fresh เป็นเซรั่ม Oil Infused นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้ตัวนี้ Laura Mercier Tinted Moisturizer Oil Free ธรรมดาจะไม่ค่อยใช้เป็น base รองพื้นอะไรเลย แต่ว่าวันนี้จะมาใช้ตัวนี้ให้ดูเพราะว่าชอบมาก รู้สึกว่ามันทำให้หน้า glow แล้วก็ไม่หนักเกินไป แล้วก็รู้สึกว่าพื้นผิวอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึก smooth ไปหมดเลย พิมก็จะเหมือนทาครีมอะค่ะ แล้วก็ป้ายไว้ที่หน้าอย่างนี้ จริงๆแล้วจะรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยออกว่าทาอะไรลงไป พิมรู้สึกว่ามันช่วยให้ผิวมันดู smooth ขึ้นเยอะเลยอะค่ะ โอเค แล้วพอหลังจากนี้ใช่ไหมคะ พิมก็จะใช้ Yves Saint Laurent Concealer เบอร์ 40 PC5 ค่ะ ชอบตัวนี้มาก รู้สึกว่ามัน smooth กับหน้ามาก แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่หนัก เพียงว่าเฉดที่พิมซื้อมามันพอดีกับผิวหน้าเลย มันก็ไม่ทำให้มันรู้สึกว่าผิวหน้ามันขาวเกินไปกว่าตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ปกปิดดีมาก แล้วก็พอใช้แล้วเหมือนไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์อยู่ หลังจากนี้นะคะพิมก็ชอบ ลงตาก่อน ธรรมดาพิมชอบใช้สีแบบนูดๆอย่างเช่นสี อันนี้ MAC Burgundy Times 9 มี 9 เฉด เป็นอย่างนี้นะคะ ธรรมดาพิมก็จะชอบใช้สีแบบนูดๆนิดนึง จะมาโชว์วิธีการแต่งหน้าแบบรวดเร็วให้ดูนะคะ จะทาอันนี้นิดนึง แล้วก็จะใช้ลิปที่ตัวเองชอบทาแตะเข้าไปที่ตานิดนึง มันก็จะเป็นเหมือนเพิ่มเฉดเข้าไปในตา โอเค ตอนแรกพิมก็จะลงเป็น base ก่อน สีนี้ค่ะ ผสมกับสีนี้นิดนึง ธรรมดาชอบใช้นิ้วในการแต่งหน้ามากเลย มันง่ายดี ก็จะใช้แปรงเกลี่ยนิดนึง พิมชอบแต่งหน้าแบบมินิมอลมาก ก็จะรู้สึกว่าแค่ add effect เข้าไปที่หน้านิดนึง แต่ว่าไม่ชอบแต่งอะไรเยอะแยะใต้คิ้วพิมชอบทาปุ๊บเหมือนเป็นแบบ glitter ตรงนี้ค่ะ นิดนึง พอพิมแต่งหน้าพิมชอบไล่ให้ว่าตรงนี้มันเข้มกว่าตรงนี้พิมรู้สึกว่ามันทำให้ตามันดูมี shape มากขึ้น พอเสร็จแล้วเราก็จะมาดัดขนตากันที่ดัดขนตาของ Shu Uemura นะคะ อันนี้ของโปรดเลยชอบมากใช้มาหลายปีแล้วค่ะอันนี้ ข้างนี้ข้างนี้แตกต่างกันมาก บางครั้งพอพิมดัดขนตาพิมชอบดัดใกล้ๆกับตรงรากตาเพราะชอบให้มันเด้งมากๆเลย ก็จะมาใช้อันนี้เป็น waterproof ของ Maybelline New York พิมเป็นคนที่ชอบทาขนตาเยอะๆชอบเน้นขนตาค่ะพอแต่งหน้ารู้สึกว่าขนตาเป็น element ที่สำคัญที่สุดก็จะทาซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง พอเสร็จแล้วพิมก็จะใช้แป้งอันเดิมนะคะแล้วก็มาปัดคิ้วนิดหน่อย อย่างนี้ หลังจากนั้นนะคะพิมก็จะใช้ bronzer นี้ อันนี้ของ Hourglass แล้วก็จะใช้เป็นอันนี้ก่อน bronzer แบบเนื้อครีม ตรงไหนที่เราอยากจะ เหลาหน้าชอบที่เป็นเนื้อครีมเพราะรู้สึกว่ามัน smooth ดีแล้วก็ใช้ง่ายก็ต่อด้วยนี้อีกนิดนึงนะคะ แต่นี้จะเป็นเหมือนแบบเป็น powder เป็นผง ใช้แป้ง Laurier Mercier ลดความมันของหน้าแล้วก็เกลี่ยทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอเสร็จแล้วก็อาจจะเติม blush อีกนิดเดียวตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเอาไฮไลท์เกลี่ยเป็นผิวปากนิดหน่อยแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะพิมก็จะใช้นี่ Chanel Rouge Coco Flash เบอร์ 56 ชื่อว่า Moment นะคะเป็นเหมือนสีออกอารมณ์น้ำตาลแดงๆนิดหนึ่ง รู้สึกว่าใช้นี้แล้วมันดีตรงที่ว่ามันบำรุงผิวปากแล้วก็ดูชุ่มชื่นตลอดเวลา โอเคเคล็ดลับที่ปิมหมายถึงครั้งที่แล้วก็คือพอปิมสมมติออกไปเที่ยวอย่างนี้หรือว่าออกไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วรู้สึกว่า makeup เริ่มหายไปปิมก็จะเอาเนี่ยทาปากเสร็จแล้วก็เกลี่ยที่ตานิดหน่อย อย่างเงี้ยก็จะเพิ่มสีตาเข้าไปในตัวนิดนึง เสร็จแล้ว What's in my bag ฉบับกันยายนอยากมาคุยเรื่องวิธีในการแต่งหน้าของเด็ก millennial อย่างเช่นปริมใช่ไหมคะรู้สึกว่าผู้หญิงเราแบบมีความสวยอยู่แล้วมี character ในการแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ makeup อะไรเยอะเกินไปที่จะเปลี่ยนตัวตนของตัวเองที่สำคัญตอนนี้ก็คือเอา product ต่างๆที่เราชอบเนี่ยมา ทำให้ feature ของหน้าเราอ่ะมันแข็งแรงขึ้นมีความชัดเจนขึ้น มันก็จะทำให้ตาพริมหรือว่าปากพริมหรือว่าผิวพริมมันมีความเปล่งปลั่งมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะพริมรู้สึกว่า beauty from within หรือว่าแบบความสวยงามจากข้างใน แล้วก็ความสวยงามจากการแต่งหน้ามินิมอลหรือว่าแต่งหน้าที่ทำให้เราดูสวยแบบ natural คือสิ่งที่สำคัญสุดตอนนี้ค่ะ